มาร่วมอำเภอทุกท่านครับแล้วก็กราบเรียนพี่น้องชาวบ้านมาบสมอ พี่น้อง ผู้นำตำบลหนองตาดทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ครับผมเองนายธีรศักดิ์ทองสวงกำนันตำบลหนองตาด ครับวันนี้ในส่วนของการ จัดงานนะครับ ท่านประธานครับ การจัดงานเมื่อวันที่ สิบแปด จัดได้ดีกว่านี้มากเลยนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาปรากฏว่าท่านคณะกรรมการไม่ยอมมาตรวจ วันนี้เราก็เลยจัดได้ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับจากวันที่ สิบแปด เราได้เก็บผักเก็บของมาวางไว้เหี่ยวหมดนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เลยอาจจะมีข้อบกพร่องนิดหน่อยแต่ว่าเมื่อวันที่ สิบแปด จัดได้ดีจริงๆครับเสียดายที่ท่านไม่มาดู นะครับวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ครับแต่วันนี้นะครับโดยความพร้อมในเรื่องของศักยภาพตำบลหนองตาดนะครับ ทางด้านของผู้นำท้องที่นะครับก็มีคือตำบลเรานะครับผู้นำท้องที่ค่อนข้างจะเข้มแข็ง นะครับมีผู้นำท้องที่ทุกๆหมู่บ้านนโยบายที่เราทำมาก่อนที่จะมีนโยบาย เก้า ดี ก็คือในเรื่องของการ หลุดพ้นอาชญากรรมนะครับเรื่องนโยบายเรื่องนี้ซึ่ง เป็นนโยบายในการของผู้นำท้องที่ที่มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับก็เน้นหนักนโยบายในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่นโยบายเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะครับปัจจุบันนี้นโยบายเรื่องนี้ของเราเป็นที่กล่าวขานกันทั้งจังหวัดนะครับถือว่าเป็นต้นแบบในจังหวัดก็ว่าได้นะครับที่เราดำเนินโครงการเกี่ยวกับการปราบปรามอาชญากรรมและก็การปราบปรามยาเสพติดนะครับในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมเรามีคณะ นะครับทำงานที่ ทำหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในช่วงงานเทศกาลหรือว่าในช่วงของการดำเนินชีวิตปกตินะครับเราจะมีชุดเฉพาะกิจตำบลซึ่งทำหน้าที่ในการที่จะเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับในการที่จะเข้าระงับเหตุต่างๆนะครับซึ่งนโยบายเรื่องนี้ของเราทำมาเป็นรูปธรรมและก็ เป็นที่กล่าวขานและก็ชื่นชมจากท่านผู้บริหารระดับจังหวัดนะครับตอนนี้เห็นทราบว่าเป็นส่งเป็นนโยบายให้ทางกระทรวงนะครับได้ดู ส่วนเรื่องที่สองในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับเรามีการจัดตั้งกองทุนนะครับ ปราบปรามยาเสพติดประจำตำบลหนองตาดนะครับซึ่ง จะมีการ ในรูปแบบการบริหารก็จะคล้ายๆกันตั้งกองทุนพึ่งพาตนเองแต่เป็นของระดับตำบลซึ่งเรามีวัตถุประสงค์ชัดเจนในเรื่องของการนำมาใช้เกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดนะครับและวันนี้นะครับในเรื่องของการปราบปรามผู้เสพนะครับเรานโยบายของเราเน้นหนักที่ผู้เสพนะครับเพราะเราต้องการตัดตอนการขาย นะครับคนขายไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้ไปปราบปรามมากแต่เราเน้นนโยบายนโยบายปราบผู้เสพนะครับตอนนี้เราพยายามสกรีนพื้นที่เราเนี่ยให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่มีผู้เสพนะครับมีการตั้งด่านตั้งจุดตรวจ ในตำบลหนองตาดเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ ช่วงหลังนะครับอาจจะตั้งน้อยหน่อยเนื่องจากขาดงบประมาณในเรื่องของชุดตรวจนะครับปกติชุดตรวจเราจะได้จากอำเภอนะครับปรากฏว่าทางอำเภอ ตอนหลังมาไม่มีการส่งมาให้เรานะครับ เดือนนี้เราเลยยังไม่ได้ตั้งจุดตรวจเลยนะครับ อยากฝากท่านหัวหน้านะครับ ช่วยกำชับฝ่ายมั่นคงฝ่าย ป้องกันนะครับ จัดหาชุดตรวจยาเสพติดให้เราด้วยนะครับ ซึ่งเรามีกำลังพลแล้วก็มี ทีมงานที่พร้อมที่จะทำงานได้ตลอดเวลานะครับ นี่คือในนโยบายที่เรา เน้นหนักก็คือในเรื่องของหลุดพ้นอาชญากรรม นะครับ ส่วน ในหมู่ที่ห้าเองนะครับ ในเรื่องของ นโยบาย เก้า ดี ก็ถือว่าเป็นที่เด่นชัด หรือว่าเป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นต้นแบบของตำบลหนองตาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะมีกรรมการนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพ หรือเรียกว่าหรือหรือที่เราเรียกกันว่าเจ้าภาพ ก็คือจากฝั่ง อนามัยจากเกษตรจากพัฒนาชุมชน ซึ่งมาเป็นเจ้าภาพให้เรามามาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ในการที่จะช่วยขับเคลื่อนนโยบาย เก้า ดี ให้กับเราเพื่อที่จะ ทำให้ได้ดีที่สุดนะครับ วันนี้เป็นต้นแบบไปหมู่แรกก็คือหมู่ที่ห้านะครับ ในปีหลังๆนะครับ เราหวังว่าจะสร้าง นโยบาย เก้า ดี ของท่านผู้ว่าให้ครบทั้ง ยี่สิบสอง หมู่บ้าน วันนี้เราก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ทุกๆหมู่นะครับ และผู้ช่วยมาดูงานเพื่อที่จะนำเอากลับไปปฏิบัติในพื้นที่ของตนเองนะครับ เราก็หวังว่าในระยะเวลาไม่เกิน สาม ปีนี้นะครับ เราจะทำให้ทุกหมู่บ้านในเขตตำบลหนองตาด เป็นเหมือนหมู่ที่ห้าวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีการร่วมกันทุกๆฝ่ายนะครับ วันนี้ความร่วมมือจากท่านผู้นำท้องที่ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการร่วมมือในการขับเคลื่อนนโยบายของตำบล วันนี้ที่มาทุกท่านก็ในนามที่เป็นกบต.นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายท่านผู้ว่าที่มีการจัดตั้งกบต.ขึ้นมานะครับ วันนี้กบต.ทุกส่วนก็มาร่วมงานนี้นะครับ หวังว่านะครับ คงจะได้รับความเมตตาจากท่านกรรมการนะครับ ที่จะช่วยให้คะแนนเราได้มากที่สุดนะครับ ขอความเห็นใจเรื่องหนึ่งนะครับ ครั้งที่ผ่านมาเราพลาดไปหนึ่งครั้ง อยากให้ท่านกรรมการช่วย เสริมตรงนี้ให้เราด้วยแล้วกัน ขอบคุณมากครับ
ครับคุณหมอได้